สอนตัดผม KTO Academy วันนี้เอาเทคนิค วันนี้เอาการทำงาน วันนี้เอาเวอร์ชันของการตัดผมในกึ่งบ๊อบหรือบ๊อบฟรีกานะครับ ให้เพื่อนให้น้องให้กับช่างเสริมสวย ได้มีโอกาสศึกษาได้มีโอกาสเรียนรู้ ได้มีโอกาสพัฒนานะครับ พอยแรกจุดแรกนะครับ เราแบ่งลักษณะช่อลักษณะของปลายหูนะครับ เพื่อให้ทรงออกมาได้มีความ smooth ได้มีความกลมกลืนแล้วก็มีความสวยงาม จากจุดแรกที่เราวางกรอบไว้ จากลายจากแนวจากลักษณะของกรอบของทรง เพื่อให้ทรงนะครับ รูปแบบในตามที่เรากำหนดที่เราจินตนาการ อันนี้ก็คือเทคนิค อันนี้ก็คือการทำงานนะครับ อันนี้ก็คือสไตล์เรา KTO Academy ครับพอหลังจากที่เราได้ point ได้ลายลักษณะของโซนจุดแรกแล้ว เราดึงนะครับให้ผมไม่ได้ฉากนะครับ ให้วางให้ได้ลายให้แนวนะครับนะจากโคนอยู่ไหนปลายอยู่นั่นนะครับ เพื่อต้องการให้ปลายมีความ soft มีความ smooth แล้วก็มีความกลมกลืนแล้วก็มีความสวยแล้วก็มีความสวยงาม เทคนิคของการตัด เทคนิคของการซอย เทคนิคลักษณะของการไล่ลักษณะของทรงเราบรรจุอยู่ในหลักสูตร KTO Academy เป็นสถาบันแห่งแรกที่เรา apply ที่เราดัดแปลง ที่เราเอาเทคนิคที่เอาการทำงานที่เอาเวอร์ชันต่างๆให้เพื่อนให้น้องให้กับช่างเสริมสวย ได้มีโอกาสศึกษานะครับ ได้มีโอกาสพัฒนาครับพอหลังจากเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูพอยหน้าจุดหน้านะครับ ให้อยู่ระดับของคิ้ว โดยการวางกรอบวางลายวางแนววางโซนลักษณะของคิ้ว เพื่อให้กรอบลักษณะทรงออกมาได้มีความกลมกลืนและมีความ smooth มีความกลมกลืนลักษณะของสวยงาม หรือเป็นลักษณะของการปัดไปด้านหลังนะครับอันนี้เป็นเทคนิคในการทำงานเป็นเวอร์ชันของเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับเราดึง point วางลายวางแนววางกรอบลักษณะของทรง โดยการแบ่งลักษณะจุดของหรือองศา โดยการตั้งฉากตั้งลายตั้งแนว โดยการดึงโดยการโน้มในการวางลักษณะของโซนของซีกหนึ่งในรายการดึงนะครับ โดยการเก็บลักษณะของซีกหนึ่ง โดยการยกองศานะครับ โดยการลักษณะของการยก ระวางลายซีกหนึ่งนะครับ โดยการตั้งฉากโคนอยู่ที่ไหนปลายอยู่ที่นั่นครับ ก็เป็นนั้นว่านะครับกรอบลายแนวในส่วนของซีกหน้า หรือลักษณะของรูปแบบของการตัด หรือรูปแบบของการไล่ทรง หรือรูปแบบของการเก็บทรง โดยการเน้นโดยการสร้างโดยการวางกรอบวางลายวางแนวลักษณะของทรง ตามนะครับตามโครง body ตามโครงสร้าง ตามสีละตามลายตามแนวตามลักษณะของทรง ครับจุดแรกที่เราเริ่มไว้นะครับ จากโซนของซีกหน้าของคุณพี่เขาผมข้างหน้าจะปัด ส่วนด้านจรนะครับ จะมีความลักษณะของการปกปิดลักษณะของกึ่งกลาง เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของด้านหลังกันเลยนะครับ ว่าความสวยของด้านหลังเราจะตัดยังไงนะครับ เรามาดูเทคนิคมาดูการทำงาน เรามาดูเวอร์ชันของครับในการลักษณะของใช้ laser cut นะครับ เราจะตัดยังไงนะครับ จุดแรกคือวางลักษณะของจรจุดที่2คือวางขอบของด้านหน้า จุดที่3คือไล่ของทรง จุดที่4ก็คือ crown area back และ heart ตามโครงสร้างตามสีละตามลายตามแนวครับ ตามรูปมงกุฎตามรูปหัวใจ จุดที่ 6 คือการลักษณะไล่ลักษณะของตอนหรือด้านหลังให้มันมีการมารองรับกันหรือศัพท์ของผมก็คือตัวคอเคลียร์หรือด้านท้ายทอยนะครับโดยการดึงโดยการสร้างกรอบวางลายวางแนวโดยการเก็บลักษณะเนื้อผม โดยการไล่ลักษณะโซนของด้านข้าง เพื่อให้มีเนื้อผมลักษณะของโซนด้านข้างให้มาเกาะลักษณะลายและแนวลักษณะกรอบของทรงไว้จุดที่4นะครับก็คือการตั้งฉากโดยการวาง 45 องศาโดยการตั้งฉากโดยการวางตัว U ตัว V เป็นไอโร่เป็นลูกธนูเข้าหากันเพื่อให้ได้โครงสร้างตามศีระตามลายตามแนวตามรูปมงกุฎตามรูปหัวใจโดยการดึงโดยการตั้งฉาก 45 องศาครับอันนี้เป็นเทคนิคอันนี้เป็นการทำงาน อันนี้เป็นเวอร์ชันนะครับให้กับเพื่อนให้กับน้องให้กับสายวิชาชีพนะครับได้มีโอกาสศึกษาก็ได้มีการเรียนรู้กันนะครับวันนี้เรามาเอาเทคนิค วันนี้เรามาการทำงานนะครับวันนี้เรามาเวอร์ชันของสายวิชาชีพนะครับเสริมสวยนะครับ ว้าวเสร็จแล้วนะครับจะดูนะครับโครงสร้างศีระศีรษะของคุณพี่เขาออกมาได้ทุยเลยนะครับนะจาก body โครงสร้างจากลายจากแนวจากกรอบรูปลักษณ์ของทรงโดยการดึงโดยการไล่โดยการวางกรอบวางลายวางแนวหรือวางลักษณะโซนของจุดต่างๆตรงรูปแบบจะออกมาได้มีความสวยงามครับเสร็จแล้วนะครับเรามาดึงองศา หรือเรามาตั้งฉากวางลายวางแนว วางกรอบลักษณะของทรงหรือมาเก็บรายละเอียดของทรงเพื่อให้ทรงออกมาได้ทุยตามที่เรากำหนดหรือได้ทุยตามที่เราจินตนาการ นะครับจุดที่เขาชอบไม่ต้องสั้นมากแล้วก็ไม่ต้องยาวมาก ให้ปลายมันมีความซอฟต์ ให้ด้านหลังมีความทุย นะครับเวลาเขาสัก เขาหวีเองนะครับหรือสักเองได้นะครับนะอันนี้จะได้ไม่ต้องเข้าร้านนะครับนะทรงและรูปแบบจะได้ออกมากึ่งนะครับแบบทันสมัย แบบสวยหรูแบบเก๋นะครับแบบเท่นะครับในลักษณะของซีทูคาร์มีครับเราจะเห็นแล้วนะครับเห็นไหมครับโครงสร้างของคุณพี่เขา จากจอน นะครับจากด้านท้ายทอย จากตีนผม จะออกมาได้คุยให้เราได้เห็นเลยนะครับนะโซนซีกหนึ่งลายซีกหนึ่งแนวซีกหนึ่งนะครับออกมาได้สวยเสร็จแล้วนะครับเรามาดูอีกซีกหนึ่งนะครับหรือซีกด้านซ้าย ผมจะแบ่งพ้อยแบ่งลายแบ่งแนวจุดแรกไว้ก่อนโดยการดึงโดยการไล่ลักษณะกรอบลักษณะผมของปลายหูตามที่เรากำหนดหรือตามที่เราวางกฎเกณฑ์ไว้พอหลังจากที่เราได้จอนเสร็จแล้ว เราก็มีการแบ่งพ้อยแบ่งลายแบ่งแนวในโซนของซีกหลังหรือเรียกว่าตัวคอเคลียร์โดยการเก็บกรอบเก็บลายเก็บแนวเก็บลักษณะของทรงโดยการดึงโดยการสร้างกรอบ โดยการวางฐานวางกรอบลักษณะของด้านข้าง เพื่อให้ทรงออกมาได้มีความกลมกลืนและมีความสวยงามเทคนิคของการตัดเทคนิคของการซอยเทคนิคของการไล่ทรงออกมาอยู่ในครับเสร็จแล้วนะครับเรามาสร้างความทุยเป็นตัว U ตัว V เป็นไอโลเป็นลูกธนูเข้าหากันโดยการตั้ง 45 องศาโดยการดึงฉากโดยการวางลายวางแนววางกรอบลักษณะของทรงเพื่อให้ทรงออกมาได้มีความกลมกลืนและมีความสวยงามได้ลักษณะของเทคนิคในการตัดในการไล่ทรงหรือการเก็บลักษณะกรอบของทรงเพื่อให้ทรงออกมาได้สวยงามครับจากพ้อยจุดหนึ่งต่างๆจากลายและจุดหนึ่งต่างๆแล้วก็จากแนวจุดหนึ่งต่างๆครับเราสามารถจะเห็นโครงสร้าง เราสามารถจะเห็นลายและสามารถจะเห็นแนวในลักษณะกรอบของทรงเขาออกมาได้สวยงามครับว้าวว้าวชั่วพริบตาเดียวนะครับนะโครงสร้างสีละก็สวยเลยนะครับนะเสร็จแล้วมาดูโซนของซีกหน้าครับตากล้องขยับมาครับ นะครับผมจะดึงโซนของซีกหน้าที่เราตัดไว้ฐานนะครับโดยการสร้างกรอบโดยการดึงโดยการวางลายวางแนววางกรอบลักษณะของทรงโดยการดึงการโน้มการไล่กรอบลักษณะของทรงโดยการยกองศาโดยการตั้งฉากโดยการลักษณะกึ่งของการสะบัดพัดหรือได้ฉากได้ลายได้แนวลักษณะของทรงโดยการปัดลักษณะโซนไปซีกหลังเพื่อให้ปลายผมนะครับออกมาได้มีความ smooth มีความกลมกลืนแล้วก็มีความสวยงามขอให้ลายแนวจุดต่างๆองศาฉาก ลายแนวครับเป็นจุดที่สำคัญโดยการเก็บโดยการไล่นะครับโดยการปัดลักษณะโซนนะครับที่ของด้านหลังในจุดลักษณะของปัดหรือสะบัดพัดครับพอเสร็จแล้วนะครับเรามาดู ในที่นี้ความหมายของผมก็คือการเก็บในโซนซีกของด้านบนโดยการตั้งฉาก โดยการปาดลักษณะของซีกหลังมาให้อยู่ลักษณะของกึ่งกลาง โดยการวางองศาวางฉากวางลายวางแนว วางมุมวางเหลี่ยมลักษณะของทรงเพื่อให้ทรงออกมาได้สวยงามสุดท้ายเรามาเช็คทรง โดยการดึงโดยการตั้งฉาก โดยการเก็บลักษณะลายลักษณะของด้านบนนะครับเป็นลักษณะกึ่งของเส้นตรง เป็นเก็บลักษณะของมุมองศา เป็นเก็บลักษณะของโครงสร้าง เป็นเก็บลักษณะของการตามแอเรียตามพื้นที่ตามโครงสร้างลักษณะศีรษะเสร็จแล้วเราดึงผมของโซนของซีกหน้า และกึ่งกลางนะครับมาเชื่อมกันเพื่อการไล่ลักษณะกรอบของทรงเพื่อให้ทรงออกมาได้มีความกลมกลืนกัน ขอให้ลายแนวจุดต่างๆองศาฉากต่างๆครับเป็นจุดเป็นลายเป็นแนวเป็น body ที่เรากำหนด หรือที่เราวางกฎเกณฑ์ไว้ ครับวันนี้เราเน้นการเรียนรู้วันนี้เรามาเน้นการทำงานแล้ววันนี้เรามาดูเทคนิคของการเรียนรู้ในลักษณะของการตัดซอยเรามาเน้นในลักษณะของการตัดผมในกึ่งของนะครับทรงผมที่เน้นถึงความสวยงาม เน้นถึงลักษณะของรูปทรง เน้นถึงตามโครงสร้าง เน้นถึงตาม body เน้นถึงตามสรีระในลักษณะของทรงเพื่อให้ทรงออกมาได้ตามที่เราจินตนาการครับถ้าพอหลังจากเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคของการดรายนะครับนะพอเราได้เสร็จแล้วทรงจะออกมาลักษณะอย่างไร นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาตรวจมาเช็ค มาลายวางลายวางแนววางกรอบลักษณะทรงอีกทีหนึ่งว่าทรงได้ตามที่เรากำหนดจินตนาการไหมความทุยได้ตามที่เราต้องการไหม นะครับความไล่หรือความปัดลักษณะของทรง หรือความหนาบางหรือความสั้นยาวได้ตามที่เรากำหนดได้ตามที่เรากฎเกณฑ์ไหม นะครับมาดูกันเลยนะครับมาดูเทคนิคของการดรายนะครับผมจะได้ลักษณะของกึ่งกลางของศีรษะก่อนโดยการสร้างของความทุย โดยการดึงการโน้มลักษณะไล่ของความทุยเป็นหลักก่อน นะครับพอเสร็จแล้ว เรามาค่อยไล่ปัดทีหลัง ครับวันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในทาง Facebook Live Everyday นะครับ เอาเทคนิคเอาการทำงานเอาเวอร์ชันเอาความรู้สวยๆนะครับ ให้กับเพื่อนให้กับน้องช่างสวยๆทุกท่าน นะครับ ได้มีโอกาสศึกษาได้มีโอกาสเรียนรู้นะครับ หลายๆคนเข้ามาแล้วนะครับ อาจจะตามไม่ทันนะครับ เรามีทางช่อง YouTube เดี๋ยวได้คลิกเข้าไปนะครับ อาจารย์ใหญ่สอนตัดผมทาง YouTube นะครับแค่นี้ท่านก็สามารถจะศึกษา แค่นี้ท่านก็สามารถจะ replay เอาเทคนิคของการทำงานเอาเวอร์ชันของเรานะครับ ได้ศึกษาได้เรียนรู้กันนะครับ ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณพี่มากนะครับ ที่คุณพี่สละและเสียเวลามาเป็นนางแบบให้กับเรา เอาความรู้ที่เราเผยแพร่เอาความรู้ที่เราแชร์ เอาความรู้ที่เราแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนได้มีโอกาสศึกษา และได้มีโอกาสพัฒนานะครับ เดี๋ยวหลังจากเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คทรง มาดูทรงกันอีกทีนะครับ ว่าหลังจากที่เราตัด ใช้ใบมีดแล้ว ความสวยมีขนาดไหน พอยังไม่นั่นเสร็จแล้วเราก็จะใช้นะครับ ตอนที่สองก็จะใช้กรรไกรตัดแต่งทรงอีกทีหนึ่งเพื่อให้ทรงของคุณพี่เขาได้มีความสวยงาม อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการทำงาน อันนี้ก็คือเป็นสไตล์เรานะครับ KTO Academy ครับเดี๋ยวเราจะพบกันเจอกันอีกครั้งหนึงนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับนะ เรามาดูเทคนิคเรามาดูการทำงาน เรามาดูการซอย จากใบมีด แล้วเรามาดูการซอยจากกรรไกรบ้าง ว่าการเทคนิคของการใช้ใบมีดตัด ทรงออกมาเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ มีเพื่อนๆน้องๆถามนะครับว่าถ้าเราใช้กรรไกรตัดทรงจะออกมาเป็นลักษณะอย่างไร แล้วเดี๋ยวเรามาชมกันมาดูกันนะครับ ส่วนใบมีดจะออกมาเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นการเล่ากล่าวนะครับ เป็นบอกกล่าว เป็นลักษณะของทรงให้ออกมา เป็น2เวอร์ชันนะครับนะฮะ ในการเรียนรู้ในการตัด ในการศึกษานะครับ ในการลักษณะของออกแบบของทรงนะครับ ถ้าเราใช้ใบมีดทรงจะออกมาเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวถ้าเราใช้กรรไกรทรงจะออกมาเป็นลักษณะอีกนี้อีกแบบหนึ่งหรือเป็นการตกแต่งออกมาให้ดูได้สวยงาม ตามโครงสร้างตามสีละตามลายตามแนวครับวันนี้ผมออสสมจิตจิตภักดี KTO Academy นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วขอบคุณทุกท่านนะครับนะครับ เดี๋ยวเราพบกันเจอกันนะครับอีกช็อตหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ ครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับ คุณสายอะไรนะครับ สายสี อาจารย์สายนะครับ ขอขอบคุณท่านมากครับนะฮะที่ท่านเข้ามารายการแล้วกันนะครับ คุณมัชชิชานะครับ ขอขอบคุณท่านครับ แล้วขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามานะครับ ขอขอบคุณอาจารย์สายด้วยนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับนะ อันนี้เป็นเทคนิคของการใช้ใบมีดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคกรรไกรบ้างนะครับ ขอขอบคุณนะครับ มาดูเทคนิคก็มาดูการทำงานนะครับ มาดูเวอร์ชั่นของเรา KTO Academy ครับ ครับวันนี้เรากล่าวคำว่าสวัสดี แล้วขอขอบคุณคุณพี่นะครับ ที่สละและเสียเวลาเป็นนางแบบให้เราทรงผมทุยๆทรงผมเก๋ๆทรงผมเท่ๆนะครับ ในสไตล์ KTO Academy ครับ การอาจารย์ออสสอนตัดผมนะครับ KTO Academy นะครับอันดับแรกนะครับ เรามีการเก็บรายละเอียดของจอนก็คือการสร้างความสมดุลหรือความทุยลักษณะของทรงออกมา หรือการไล่ผมลักษณะของการปัดออกไป เพื่อให้ทรงนะครับออกมาได้มีความกลมกลืน ได้มีความ smooth แล้วก็มีความสวยงามครับ อันนี้เป็นเทคนิค อันนี้คือการทำงานนะครับ อันนี้คือการ วางรูปแบบในการตัดนะครับ มีหลาย ๆ คนถามนะครับนะฮะไฟแรกจุดแรกผมใช้ใบมีดไฟที่สองอาจารย์ใช้กรรไกรตัดอย่างไรนะครับ ท่านได้เห็นแล้วนะครับ ได้เรียนรู้กันแล้วนะครับ ว่าหลังจากที่เรามีการใช้ใบมีดหรือเป็น laser cut นะครับทรงออกมาจะมีความพลิ้วออกมา ส่วนนะครับการ trim การเล็มหรือการตัดแต่งของทรง โดยการใช้เป็น scissor cut หรือเป็นใช้กรรไกรนะครับ ก็ไม่ต่างกันนะครับ ออกมาได้พลิ้ว ได้มีความสลวยแล้วก็มีความสวยงามนะครับ ทรงรูปแบบนะครับออกมาได้ตามที่เรากำหนด หรือตามที่เราจินตนาการนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามาเก็บตีนผม มาเก็บลายผมหรือมาสร้างความทุยนะครับให้รูปแบบและทรงออกมาได้ทุยตามที่เรากำหนดโดยการดึงองศาโดยการตั้งฉาก โดยการวางลายวางแนววางกรอบลักษณะของทรงเพื่อให้ทรงนะครับออกมาได้มีความ smooth วางกลมกลืนแล้วก็มีความสวยงามครับเป็นเทคนิคนะครับเป็นการทำงานเป็นเวอร์ชันของ KTO Academy ครับเป็นสถาบันแห่งแรกที่เรา apply ที่เราดัดแปลง พอหลังจากที่พอยได้ลายได้แนวลักษณะของทรงแล้วเรามาดึงองศามาการตั้งตัว U ตัว V เป็น arrow มากัน มาแบกตามโครงสร้างสีละรูป heart รูปหัวใจเลยโดยการดึงไล่ผมให้อยู่ลักษณะกึ่งกลางตรงกลางนะครับเพื่อองศา 45 องศาเพื่อสร้างความทุยความสร้างความสมดุลนะครับอันนี้เป็นเทคนิคการทำงานเป็นเวอร์ชันเลยนะครับนะให้เพื่อนให้น้องให้หลายๆคนนะครับได้มีโอกาสศึกษา และได้มีโอกาสรับชมกันนะครับพอหลังจากเสร็จแล้วเราดึงฉากนะครับในการตั้งฉากในกึ่งลักษณะกึ่งพีระมิดหรือสร้างความทุยออกมาให้มันทรงออกมาได้สวยงามครับกรอบแนวรูปแบบของทรงหรือการทำงานในเวอร์ชันนะครับเป็น2นะครับ2 step step แรกคือใบมีด ที่2คือการใช้กรรไกร เรามาดูศึกษากันเลยนะครับนะว่าการใช้นะครับสองอย่างอาวุธสองอย่างตรงไหนนะครับมีความสวยงามหรือเราสามารถจะผสมผสาน ได้นะครับนะจุดทำหลักคือนะครับทำอย่างไรนะครับให้ดูศีรษะ ของคุณพี่เขาสวยแล้วคุยออกมาได้ตามที่เราจินตนาการนะครับจากที่บอกว่าจากแบบทรงออกมานะครับจากแนวกรอบลักษณะของทรงหรือการวาง กรอบวางลายวางแนวของทรงและรูปแบบจะออกตามที่เรากำหนดไหมตามจินตนาการไหมการวางลายวางแนวลักษณะของทรงหรือวางลักษณะของรูปแบบ ครับเสร็จแล้วนะครับเรามาดูอีกซีกหนึ่ง ขยับมาเลยนะครับ เช่นเดียวกันหน้าแบ่งพ้อย แบ่งลายแบ่งแนวแบ่งจุดนะครับ โดยการตั้งฉากโดยการเก็บกรอบเก็บลายแนวโดยการวางตัวคอเคลียร์ โดยการดึงลักษณะโซนของซี่ข้าง โดยการมาลักษณะการสร้างของความทุยโดยการเก็บรายละเอียดผมหรือรากผมหรือหางผมเพื่อให้ปลายผมมันมีความกลมกลืนความ smooth ความผิวความสวย ปลายผมหรือจากลายของเส้นผมที่เรามาดิวมานะครับมาไล่ลายกรอบของ เพื่อให้ทรงออกมาได้มีความกลมกลืนได้สวยงามครับเสร็จแล้วเช่นเดียวกันนะครับนะคอยลายแนวจุดต่างๆนะครับจากการดึงการไล่การวางกรอบการวางหรือการเก็บด้านข้างเพื่อให้ออกมาได้มีความกลมกลืนกันจุดต่างๆนะครับที่เรากำหนด คือความทุยนะครับการที่ ลักษณะกึ่งนิมิตหรือการองศาตั้งฉากเราต้องการให้ศีระของร่าง นะครับศีรษะเขามีความ นะครับเราลักษณะของปลายหูหรือด้านจร ขยับมาเลยนะครับนะมาเก็บรายละเอียดของด้านจรโดยการดึงโดยการโน้มโดยการลักษณะของหูเขา นะครับเรามาเก็บลักษณะของเฉียงหรือการปัดหรือการสะบัด หรือไล่ลักษณะของทรงเพื่อให้ทรงออกมาได้มีความสวยงามอันนี้เป็นเทคนิคนะครับเป็นการทำงานเป็นการเวอร์ชันเป็นการเอาลักษณะของการรูปแบบให้เพื่อนให้น้องให้กับช่างทั้งสวยได้มีโอกาสศึกษาและมีการเรียนรู้กันนะครับแล้วนะครับเรามาลดน้ำหนักของเส้นผม โดยการเก็บลักษณะของปลายผม โดยการลักษณะของการเป็นกรอบเป็นลายเป็นแนว ให้มีความเสมอ หรือให้ความกลมกลืนกันนะครับอันนี้เป็นเทคนิคครับเป็นการทำงานเป็นการอย่างตัวอย่างนะครับเพื่อให้ทรงออกมาได้มีความสวยงามครับตามที่เรากำหนดตามที่เราจินตนาการครับเสร็จแล้วเช่นเดียวกันนะครับ หัวซ้ายหัวขวาเช่นเดียวกันนะครับนะเรามาเสริมสร้าง เรามาสร้างคนจินตนาการและมาลักษณะของการวางลายวางแนว วางกรอบลักษณะของทรงเพื่อให้มันมีความสมมุติมีความกลมกลืนกันนะครับขอให้ลายแนวจุดต่างๆนะครับจุดประสงค์ ก็คือเน้นลักษณะของการต่อระดับของเส้นผม การไล่ของความทุยการเก็บรายละเอียดของทรงหรือการตั้งฉากตั้งองศาวางลายวางแนวลักษณะของทรงเพื่อทรงออกมา ได้มีความกลมกลืนได้มีความสวยงามเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคของการไดร์การเป่าเซฟการตัดทรงแล้วก็ลักษณะอย่างไรครับก่อนที่เราเป่าไดร์นะครับเรามีการใส่ตัวอาหารผมใส่ตัวบำรุง ใส่ตัวโปรตีนนะครับเพื่อลักษณะดูแลแล้วสภาพของผมการความร้อนนะครับลักษณะ UV การลักษณะของการโดนคลอรีนนะครับนะเป็นการปกป้องและดูแลในสภาพของเส้นผมภายในตัวเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาใส่ตัวอาหารผมมาเสริมสร้างมาใส่ตัวอาหารผมมาใส่ตัวบำรุงเพื่อให้เส้นผมนะครับมีปรับในสภาพออกมาได้ซึมซับในการที่ดีงามนะครับ ขยันนะเราขยัน ครับก็เสร็จแล้วนะครับ เรามาใส่แกนออยล์ใส่ตัวอาหารผมใส่ตัวบำรุงใส่ตัวเซรั่มนะครับ เพื่อปกป้องนะครับ ดูแลปรับในสภาพของเส้นผม ให้ผมเขานะครับ ความชุ่มชื้น มีการดูแลมีการปกป้องนะครับ การบำรุงเป็นลักษณะการ ดูแลในสภาพของเส้นผมเลยนะครับนะ พอหลังจบแล้วเราก็จะเห็นนะครับนะสีละ ศีรษะ คุณพี่เขาด้านหลังจะออกมาได้ทุยได้สวยงามเลยนะครับ จากท้ายทอยกินผม จากความทุย จากความปัดใต้ลักษณะของเส้นผม จากกรอบจากลายจากแนวจากโซนลักษณะของความทุยและลักษณะของจรออกมา ได้มีความ smooth ได้มีความสวยงาม ได้ลักษณะของทรงออกมาได้ตามที่เราจินตนาการ ครับอย่าลืมนะครับนะเข้ามาแล้ว มารับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ โอกาสหน้า เราและทีมงานนะครับ KTO Academy มีเทคนิคมีการทำงานมีอะไรดีๆนะ เราก็จะเผยแพร่เราก็จะแชร์ แล้วก็จะบอกกล่าวให้กับเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมนะครับ คนที่เข้ามาใหม่ยังตามไม่ทันนะครับ ผมมีทางช่อง YouTube เพียงท่านคลิกก็นะครับ อาจารย์ใหญ่สอนตัดผมกำเนิดซาลอนนะครับ ทางช่อง YouTube หรืออาจารย์ออสสอนตัดผม นะครับทางช่อง YouTube หรือนะครับ Facebook Live Everyday นะครับ หรือ นะครับทางช่อง TikTok @ออสสมจิต TikTok นะครับ เราพบกันเจอกันนะครับ ทางช่อง TikTok นะครับ ทุกๆวันนะครับ วันนี้ผมและทีมงานจะกล่าวคำว่าสวัสดีครับก็ขอบคุณนะครับ คุณพี่นะครับที่เป็นสละเวลามาเป็นนางแบบให้ เอาความรู้เอาเทคนิค เอาการทำงานนะครับ ให้กับเพื่อน ให้กับน้องให้กับเยาวชนช่างเสริมสวย ได้มีโอกาสศึกษาและพัฒนานะครับ วันนี้ หลายๆ คน วันนี้ช่างหลายๆช่างวันนี้ครับทีมงานหลาย ๆ คนที่คอยอยู่นะครับสองเวอร์ชันเวอร์ชันแรกคือการใช้มีดโดยการสไลด์หรือการตัดเวอร์ชันสองนะครับโดยการใช้กรรไกรนะครับ เรามาดูนะครับสองเวอร์ชันในการตัดลักษณะบ๊อบทุยกลางวันนี้ผม และทีมงานจะกล่าวสวัสดีครับ พบกันครับสวัสดีครับ